สวัสดีค่ะทุกคนพบกับโอปอล์ All in มาอัปเดตข่าวสารประจำวันกับกระแสต่างประเทศกันนะคะ วันนี้จะพูดถึงนักเตะกองหน้าเนื้อหอมรายหนึ่งอย่าง Viktor gyökeres นะคะกองหน้าของ Sporting Lisbon ที่เนื้อหอมจริงๆ มีข่าวกับทั้ง Manchester United Arsenal แล้วก็อีกหลายทีมที่สนใจในตัวเขานะคะ โดยเฉพาะผลงานสำหรับฤดูกาลนี้เนี่ยลงสนามไปทั้งหมด สี่สิบสอง นัด ยิง สี่สิบสอง ประตู โอ้นี่เท่ากับว่าเฉลี่ยนัดละประตูเลยนะคะ ก็เลยทำให้โอ้ไม่ว่าจะเป็นทีมใหญ่ๆเนี่ยก็สนใจในตัวเขาโดยเฉพาะ Manchester United เองเนี่ยก็ด้วยความที่อโมริมเองเคยร่วมงานมานะคะแล้วย้ายมาอยู่ที่แมนยูก็มีข่าวกันมาตลอด แต่ว่าสื่อโปรตุเกสนะคะเขารายงานว่าณเวลานี้เองค่ะโยเคเรสนั้นสนใจร่วมทีม arsenal มากกว่า manchester united นะคะหนึ่งในปัจจัยหลักๆก็คือนักเตะต้องการที่จะเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกนั่นเองนะคะ แล้วก็ผอ.กีฬาคนใหม่ของ arsenal อย่างอันเดรเบต้าเนี่ยก็มีการวางโยเคเรสให้เป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งของสโมสรด้วยก็มีการยืนยันอย่างชัดเจนแล้วว่าอยากจะได้นักเตะคนนี้มาร่วมทีมมากๆ ในขณะที่รายงานยังระบุเพิ่มเติมด้วยนะคะว่าปืนใหญ่เนี่ยกำลังเป็นผู้นำในการแข่งขันเพื่อที่จะเซ็นสัญญากับทาง Sporting Lisbon เพื่อคว้าตัวโยเคเรส แล้ว Lisbon เองเนี่ยก็พร้อมที่จะรับฟังความต้องการของนักเตะในการที่จะย้ายไปร่วมทีมในอนาคตที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ โดยก่อนหน้านี้เองเนี่ยปอเคยรายงานไปว่าเขาเคยมีการพูดคุยกันละระหว่างตัว Sporting Lisbon กับโยเคเรสว่าอ่ะเดี๋ยวซัมเมอร์นี้เนี่ยก็จะมีการแยกทางกันตอนนี้ก็คือบรรลุข้อตกลงด้วยวาจาในประเด็นที่จะแยกย้ายกันไปแล้วนะคะ แต่ว่าสถานีจะเป็นสถานีใดอันนี้แหละที่ต้องมาติดตาม ซึ่งปัจจุบันค่ะโยเคเรสมีสัญญากับ Sporting Lisbon นะคะถึงปี สองพันยี่สิบแปด แล้วก็มีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ แปดสิบห้า ล้านปอนด์ราวๆ สามพันแปดร้อย บาท ในขณะที่ฝั่งของรูเบนอโมริมเองก็มีความกระตือรือร้นนะคะ ต้องการนักเตะรายนี้มาร่วมทีมอะแต่ถ้าเรามาพูดคุยกันตรงๆ arsenal ก็ดูจะมีภาษีมากกว่านะคะหนึ่งเลยก็คือปัญหาที่พวกเขาเจออยู่ก็คือกองหน้าอะเรื่องของแนวรุกที่มีอาการบาดเจ็บไม่ใช่แมนยูไม่มีปัญหานี้นะคะ แต่เพียงแต่ว่ามันก็อาจจะเป็นมวลโดยรวมของทีม ซึ่งหลายคนที่ย้ายมาอยู่กับแมนยูเนี่ยก็ไปไม่รอดหลายคนเหมือนกัน คือคือจะบอกว่าเป็นช่วงเวลาของความปราบเซียนเหมือนกันอ่ะแล้วโยเคเรสก็อาจจะเห็นแล้วว่าโอ้โหตอนนี้อโมริมย้ายมาอยู่กับแมนยูสถานการณ์มันไม่ค่อยดีเลยนะคะ แล้วมองหาเพื่อนที่จะคอยปั้นบอลทำเกมให้ก็แทบจะไม่มีด้วยปีกเองก็ยังคงเลี้ยงมุ่งที่จะยิงเองอยู่ด้วย หันไปมองที่ arsenal เองเนี่ยก็ยังดูมีโอกาสอยู่ถ้าหากว่าเขาไปเล่นกองหน้า เพราะว่าสิ่งที่ arsenal เจอก็คือการจบสกอร์ที่ไม่คมนะคะ โอกาสในการเข้าทำเนี่ยค่อนข้างเยอะ แต่ว่าขาดก็คือตัวจบสกอร์ที่ดีนั่นเอง และอีกหนึ่งอย่างนะคะก็คือการที่ arsenal เองเนี่ยเฉียดไปเฉียดมากับการที่จะคว้าแชมป์นะคะ ช่วงฤดูกาลหลังๆเนี่ย เสียดายแทนเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นนักเตะก็อาจจะมองถึงโอกาสที่ว่าถ้าไปอยู่กับ arsenal อาจจะสามารถเติมเต็มในจุดนี้ได้อะแต่ว่านี่เป็นสื่อจากทางฝั่งของโปรตุเกสนะคะ เดี๋ยวต้องรอดูว่าสื่ออังกฤษจะมีการรายงานว่ายังไงถึง viktor gyökeres เพราะว่ากองหน้าถ้าพูดถึงตลาดเนี้ยที่มีข่าวกันเยอะๆนะคะวิกเตอร์โอซิมเฮนเบนจามินเชสโกอ่ะนี่ viktor gyökeres ยังมีอีกหลายคนเลยนะคะ ต้องดูว่าหมากแต่ละตัวเนี่ยจะไปลงที่สโมสรใดนะคะ นี่ก็คือทั้งหมดของ โอปอล์ All in กับกระแสต่างประเทศในวันนี้ค่ะ